สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนสร้าง Minecraft ฉบับไซส์มินินะครับ เป็นยังไงเราไปดูเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็มี redstone อันนี้คือ redstone torch แล้วก็เครื่องยิง ปุ่ม น้ำนะครับ แรกเราจะต้องเอาเครื่องยิงใส่อย่างนี้ ใส่หัวชนกันนะครับ หัวชนกันนะครับ ใช่ชี้ขึ้นฟ้านะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่มาข้างบนอีกนะครับ แล้วก็วางสแลบใส่น้ำนะครับ แล้วก็วาง redstone torch ใส่ redstone สองด้าน ใส่ปุ่มกด แล้วก็ใส่ TNT นะครับ ของเราก็จะเอามา 64 เลยนะครับ สามและสี่กับข้างบนนะครับ แล้วก็หนึ่งนะฮะ 64 นะครับ เป็นปืนใหญ่เล็กที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ นี่ครับ เราไปทดสอบยิงนะครับ โอ้โหครับ ไปดูนะครับ มันเป็นยังไงครับ ไกลมากเลยนะครับ นี่ครับ ของเราแรงอัดดีมากเลยนะครับ ขอรูปสิครับ โจมตีบางระจันครับ โจมตีพม่านะครับ นี่ครับ ค่ายบางระจันนะครับ นี่นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงกันเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ